เตาไฟจนหน้ามืดน,นะครับก็คือมันไม่มีเซลไฟเลยตอนแรกเรากะว่าเนื้อจระเข้ของเราเนี่ยเราจะเอามาย่างนะครับแล้วก็กินกับซอสของเราเอ้าไม่ได้ไหมจะทำไมมันดูติดขัดไปหมดเลยฝนก็ไม่หยุดเหมือนคนแช่น้ำตลอดเวลาเลยเหมือนลูกหมาตกน้ำกันนะครับตอนนี้ ผมจอ,อนะวันนี้ผมเข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็ในมือของผมเนี่ยก็คือไม้ไผ่นะผมเหลาเพื่อที่จะย่างเนื้อจระเข้กินด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับนู่นเลยพี่ป้าเด็กในหมงนะครับแล้วก็มีพี่ไอนะครับแล้วก็มีแฟนพี่ป้าเรามากันหลายคนนะครับก็เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในป่าดูสิครับสภาพก็คือ เละนะครับทุลักทุเลหุงข้าวกันตอนนี้พี่ป้ากำลังทำอะไรครับพี่ทำโต๊ะครับทำโต๊ะนะครับพี่ป้ากำลังทำโต๊ะกินข้าวให้กับเราส่วนผมเนี่ยก็กำลังจะไปย่างเนื้อจระเข้ให้เรากินกันนะครับเราเข้ามาอยู่ในป่าก็ต้องกินอะไรเกี่ยวกับที่มันดูป่าป่าหน่อยนะครับนี่นะครับก็เราก็ไปเก็บหน่อไม้มาด้วยนะนี่เรามีหน่อไม้มีอะไรมาด้วยนะครับ จริงๆเราไม่ได้มีมาหรอกเรามาเก็บในป่านะครับแล้วก็นี่เนื้อจระเ้นะครับเดี๋ยวผมจะเหลาไม้แล้วก็เราไปย่างเนื้อจระเข้กินกัน ตอนนี้นะครับเนื้อจระเข้ที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมก็เหลาไม้แล้วก็เสียบไว้เรียบร้อยแล้วให้พี่ไอซ์เนี่ยเป็นคนช่วยปรุงนะครับทาเกลือให้กับมันแล้วก็ช่วยย่างให้เรากินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทางนี้ครับว่าแฟนพิ่ป้าทำอะไรอยู่ครับตอนนี้จะตอกหน่อไมอ้อ๋ออันนี้คือหน่อไม้เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับที่เราไปหากันมา นี่ครับดูเนื้อหน่อไม้ครับขาวมากนี่คือผมเนี่ยไม่เคยกินหน่อไม้แบบนี้นะครับมันมีเฉพาะทางภาคใต้แล้วเห็นบอกว่ารสชาติมันเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับมันจะไม่ขมใช่ไหมครับหน่อไม้แบบนี้อนี่ครับเรามีแม่ครัวมาด้วยเวลาอยู่ในป่าเนี่ยสิ่งสําคัญที่สุดก็คือแม่ครัวนะครับถ้ามีคนทําอาหารให้เรากินเนี่ยเราก็จะสบายนะครับแล้วก็เราไม่ต้องทําอะไรนะครับ นี่นี่มาทางนี้ครับนี่ก็คือที่พักของเราทุกคนนะก็คือเราใช้วิธีการกางไฟชีสแล้วก็ผูกเลยนี่ครับดูดูพื้นที่แถวนี้ครับมันสะอาดสะอ้านมากเลยนะดูก็คือแบบมันมันมันดูแห้งนะมันดูแห้งมันดูสะอาดสะอ้านน่าอยู่นะครับพี่ปะครับโต๊ะ ต๊ะข้าวพี่เสร็จยังครับมันปักไม่ลงครับเดี๋ยวต้องใช้ไม้อไม้ไผ่คือมันแตกใช่ไหมพี่เวลาเราพยายามปักลงไปเพราะข้างล่างมันมีก้อนก้อนอ๋อครับนี่ครับเนื้อของเรานะครับตอนนี้เราพยายามย่างอยู่ย่างแล้วย่างเดี๋ยวก็รอกินแล้วอันนี้ก็คือข้าวนะครับที่เราหุงไว้เป็นหม้อสนามแต่ต้องหุงทีละสามหม้อเพราะเรามากันหลายคนนะครับอันนี้ก็คือน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่า แล้วก็นี่มันมีน้ำหวานมาด้วยนะใช่เปล่าพี่ปะอันนี้น้ำเปล่าไหมฮะใช่ครับไอ้นี่น้ำอ่าเขาเรียกว่าน้ำชูกำลังอ๋อน้ำชูกำลังนะครับก็เป็นน้ำพืชสมุนไพรนะครับที่เราเอามาต้มแล้วก็ดื่มกินชูกำลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาโอ้ควันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเก็บด้วยนะครับสมุนไพรที่เราเอามาต้มก็คือ มันเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเฟิร์นกิบแรกซึ่งมันเป็นสมุนไพรนะครับที่เราสามารถเอามาชงดื่มแล้วก็ชูกําลังได้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาอยู่ในป่ากันหลายวันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าไอ้ต้นไอ้ต้นสมุนไพรที่พี่ป้าเอามาชงดื่มเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันนะครับโอ้ลบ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 ควันเยอะ นี่ก็คือแผ่นไม้นะครับซึ่งเรามาเจออยู่ในป่าเราก็จะเอามาทำเป็นโต๊ะนะครับน <มา S 1> ี่ป้าเตรียมให้เราเรียบร้อ,รอยโอ้โอข้างหลังนี้มันห่างไปหน่อยอตัวนี้ใช่ไหมใช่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 ห่างครับใช่ฮะ,ะมันห่างไปงน,นิดนึงอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวขยับเข้าไปอันนี้อันนี้เราขายับเข้า ขยับเข้ามาอีกนิดนึงฮะนี่นะครับเราก็จะได้โต๊ะกินข้าวประมาณนี้เนาะใช่ครับได้แล้วใ่ไหมครได้แล้วจริงๆเราอยู่ในป่านะครับเราก็ต้องช่วยกันทํานะครับคนนึงทํากับข้าวโอ้ชี้หน้าพี่ปั๊เลยคนนึงทํากับข้าวนะครับคนนึงก็ทําโต๊ะคนนึงก็หาปืนนะครับเวลาที่เรา มาใช้ชีวิตยอยู่ในป่าเนี่ยเราก็ต้องช่วยๆกันนะครับถ้าปล่อยให้คนใดคนหนึ่งทําอย่างเดียวเนี่ยเหนื่อยนะครับมันจะเหนื่อยกันไปเราจะต้องช่วยกันนะครับโดยที่ไม่ต้องบอกเลยนะครับคือเราต้องรู้ตัวเองว่าเวลาเราอยู่ในป่าแล้วเราต้องช่วยกันนะครับจะไม่มีการแบบว่าเฮ้ยคุณไปเก็บฟืนอะไรแบบนี้นะครับเราจะไม่พูดเลยแต่เราจะรู้ตัวเองนะครับว่ามันยังขาดเหลืออะไรก็คือเราก็ลงมือทําเลยนะครับโดยที่แบบไม่ต้องรอให้คนอื่นมาใช้หรือว่ามาสั่งเรานะครับ เตาไฟจนหน้ามืดนะครับก็คือมันไม่มีเปลวไฟเลยตอนแรกเรากะว่าเนื้อจระเจียของเราเนี่ยเราจะเอามาย่างนะครับแล้วก็กินกับซอสของเราแต่ตอนนี้เนี่ยดูครับถือฟืนเนี่ยมันเปียกมันชื้นมากเลยเราก็คงจะต้องใช้วิธีการผัดแทนนะครับหรือไม่ก็ทอดนะครับนี่อ่ะพี่ให้ผมฝากหน่อยนะนี่ครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูดูนี่ครับก็คือมันเปียกมาก แล้วก็มันผุไปหมดแล้วนะครับก็อย่างว่าครับป่าแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าป่าดิบฝนหรือว่าป่าดิบชื้นนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ฝนตกตลอดเนี่ยไม้ที่มันล้มเนี่ยมันไม่ทันแห้งเนี่ยมันก็เน่าแล้วก็ผุไปหมดแล้วนะครับการที่จะหาฟืนดีๆฟืนแห้งๆที่เรามาก่อแล้วมันติดเป็นเปลวไฟหรือว่าให้ฐานให้กับเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อของเราเนี่ยไปทอดไปผัดน,นะครับแล้วก็เอามากินกับซอสของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ดูครับมีแต่ควันไม่มีเปลวไม่มีถานเลยนะครับ ฝนก็ตกไม่หยุดเลยนะครับดูครับความยากลําบากของการใช้ชีวิตในป่าดูฮะน้ําก็รั่วไหลโจ๊กๆก็คือการใช้ชีวิตในป่าช่วงหน้าฝนนะครับขนาดอันนี้เรามีไฟชี้นะถ้าสมมติว่าไม่มีไฟชีดมาก็คือกล้องเอยอะไรเอ่ยในการถ่ายทำเนี่ยก็คือพังหมดนะครับแล้วก็มันก็ยุ่งยากลําบากเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เ,เ,เนื้อตะละเค้ก็คือเราต้องเอามาทอดแทนแล้วนะครับเพราะว่าเราย่างไม่ได้นะครับเรามาทอดเอ้าไม่ได้จะทำไมมันดูมันดูอะไรก็ <laughs> ดูติดขัดไปหมดเลยฝน <laughs> ก็ไม่หยุดเลยฝนก็ไม่หยุด <laughs> ไม่ต้องบอกตอนนี้คือผมเนี่ยเหมือนคน แช่น <muitas> <arias> ้ำตลอดเวลาเลยเหมือนลูกหมาตรงน้ำนะนะครับตอนนี้โอ้ตอนนี้เนื้อจระเข้ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเขาปิดแก๊สก่อนความสะดวกสบายนะครับต่อไปเข้าไปในป่าคนพกไปด้วยนะเรามากันหลายคนเราก็เลยแบบว่ามีพก เตากรงเตาแก๊สมาด้วยนะครับนี่โอเคเดี๋ยวให้ผมขอยืมมีดพี่หน่อยได้ไหมได้ครับมามนี่ครับกินด้วยนะได้เลยไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะก็เป็นสนิมนิดหน่อย <c oughs> <c oughs> หยอกนะครับก็คืออันนี้เป็นมีดชาวเขานะคมกริบเลยนะครับแล้วก็ สะอาดเอี่ยมนะครับอ,อือหเฮ้ยมันดูน่ากินมากเลยนะเอาจิงทิวคือแบบนี่มันดูน่ากินแหละนี่นี่นี่ตันเลยเป็นชิ้นชิ้นโอ้ยอ,อุ๊ยอุยอุ้ย,ยไปแล้วชิ้นหนึ่งอันนั้นอันนั้นของผมเองพี่ ขอโทษโอ้โหเรียบร้อยหายไปแล้วชิ้นหนึ่งนี่นะครับโอเคพี่ป้าเคยกินซอส BKC ยังพี่ยังเลยครับจริงเหรอโอ้โหอะพี่ต้องลองแล้วแหละทั้งงั้น รถพริกแล้วกันพี่พี่ไปกรอกหรือว่าพลิกดีได้ครับเนี่ยพริกก็ได้ครับพริกนะพี่ฟ้าเป็นพี่นะครับเราให้ให้พี่ก่อนแล้วกันผมไม่ถามแล้วกันว่าอร่อยหรือเปล่าเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าอร่อยนะครับผมถามไปพี่ฟ้าก็ต้องบอกอร่อยอยู่แล้วใช่ไหมพี่อร่อยครับยักยกหน้านะ่อพี่ไอมาเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดินเดินมาฝั่งนี้เลยพี่ไอ เป็นไงบ้างพี่เนื้อมันเป็นยังไงาันย่อยแน่นๆพี่พี่ไอเอารถไหนรถไหนก็ได้ครับผมโทรจัดให้เลยเอาเลยอันนั้นแหละอันนี้เลยเนาะนี่เป็นรถอะไรเนี่ยใช่ครับรถพลิกซับพลิกใช่ไหมรถเด็ดเผ็ดจัดจ้านอ่ะชิ้นนี้แล้วกันใส่ด้วยก่อนวางตรงนี้ดีกว่าโอ้วาแล้ว ข้างล่างไปแล้วกันเป็นยไงบ้างครับนี่นะอ่ะพิพัฒน์มาอร่อยน้อ<า>งเข้ากัน<า>ได้ทยมไหอ,อร่อยอร่อยอนี่นี่นี่อันนี้ก็คือส่วนที่เขาเรียกว่าบ้องตันหรือว่าอ่าส่วนหางของจอระเข้นะครับส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดละโอ้โหโอ้โหโอ้โห อร่อยเลยใช่ไหมไม่ตกรอบอืมอ,อร่อยโดยปกติเนี่ยผมจะชอบกินซอส BKC รสจิ้มแจ่วนะรสจิ้มแจ่วอร่อยมากไหนมาขอลองชิมชิมชิมรสหนึ่งละอร่อยนี้ซอสริก นี่นะฮะท่านผู้ชมห้นขึ้นเลยนะ <S <S เวลาที่เราเข้ามาอยู่ในป่าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะอร่อยไปหมดเลยใช่ใช่ด้วย,ยความาาที่เราอยู่ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วยทําให้เวลาที่เรากินอะไรเนี่ยมันจะอร่อยคูณห้าคูณสิบไปเลยนะครับมาอืมเอาอีกวิ่มาอร่อยอร่อยเืียกไม่ได้ลองรถไหนรถนี้รสน,นี้รนนี้ ขอลองให้ละครบสูตรเลยถ้ามาเดี๋ยวผมเดบให้ไหมพี่ปะเอาอย่างเยอะครับแ่มากอร่อยมากเข้ากันได้ทำไมดีมากเลยผมรู้สึกว่าผมชอบรสไส้กรอกมากกว่านะมามาเอาให้หมดเอาให้หมดนะครือ ซอสเยิ้มๆหน่อยนะฮะนี่อ,อร่อยนะอร่อยอร่อยถ้าใครอยากรู้ว่าซอส BKC อร่อยมากขนาดไหนนะครับก็อย่าลืมไปซื้อมาลองทานดูนะครับผมบอกเลยว่าอร่อยมากกินกับเนื้อบ้องตันของจอเทนี่ก็ไม่เลวเลยนะครับ đang lửa gì nữa hả? อัลลูนสวัสดครับบัววาน,นีนะครับหลังจากที่เรากินเนื้อจระเข้กันเนี่ยฝนก็ตกหนักมากนะครับจนเราเก็บเข้าของเตรียมนูน่นเตรียมนี่ไม่ทันก็เลยไม่ได้ถ่ายทําต่อนะครับก็ต้องไปจัดแจงเรื่องที่พักเรื่องอะไรกว่าจะทําเสร็จก็คือหลอดไฟอะไรของเรามันดับไปหมดแล้วนะครับกองฟองกองไฟมันดับไปหมดเราก็เลยพักผ่อนกันเลยนะครับเช้านี้ก็ ตื่นมาฝนก็ยังตกอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่แล้วก็คิดว่าการถ่ายทําต่อไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลําบากนะครับทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็รวมถึงพี่ปะ๊ะพี่ไอ์นะครับที่เป็นแขกรับเชิญในคลิปนี้ด้วยนะครับก็ตัดสินใจเราทุกคนตัดสินใจกันว่าเราจะออกจากป่านะครับก็คงจะถ่ายทํากันต่อไม่ได้แล้วก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะชวนพี่ไอซ์กับพี่ป้ามาแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปใช้ชีวิตในป่านะครับไปหาอเอาหงอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ก็คงจะต้องเป็นโอกาสหน้านะครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายไปละ